สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชม <laughs> นี่นะคะกูรูตัดต้นไผ่กิมซุงนะคะ มันกอใหญ่เกินไป มันเยอะเกินไปนะคะ พี่น้องจ๋า หน่อไม้มันก็มีทั่วไปนะคะ อันที่กูรูตัดมาแล้วนี่นะคะ อันนี้ที่เราตัดไปแล้วนะคะ กอหนึ่งมันจะใหญ่มากๆเนาะ กอใหญ่เกิน มันคุมต้นอื่นหมดเลยเนาะ กูรูก็เลยตัดมันนะคะพี่น้อง ตัดมันไปเยอะเลยนะคะ ทุกคน เพราะมันไปถึงทางเดินทางรถของเขานู่นเนาะ นี่ค่ะ เราก็ตัดได้วันละนิดละหน่อยนะคะ หน่อไม้มันก็ขึ้นขึ้นนะคะ ทุกคน ดูสิคะ หน่อไม้ก็ขึ้นเยอะ หน่อกิ่งก็เยอะ เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้วหน่อกิ่งอะ่ะ เพราะหน่อในดิน หน่อนางดินมันขึ้นหมดแล้วเนาะ เราก็ขายไม่ได้แล้วก็กิ่งมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะยาวเยอะไปอีกเนาะ กูรูก็จะตัดนะคะทุกคน ดูสิคะหนูนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่เลื่อยเนี่ย มันเลื่อยได้สบายสบาย สบายแบบเหนื่อยนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ที่ตัดไปนะคะ กอหนึ่งไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคนจ๋า ดูสิคะ แค่ไม่กี่ปีนะคะ ตอนแรกกูรูไม่รู้เนาะ ขึ้นมาปีไหนกูรูก็จะเก็บไว้เก็บไว้บ้างอย่างเงี้ย เก็บลำต้นมันไว้บ้างอย่างเงี้ย แต่เอาไปเอามามันเยอะเกินนะคะทุกคน มันเยอะเกินไป แล้วเราก็กลัวไฟด้วยนะคะ เวลาหน้าแล้งอะไรเงี้ย กูรูก็จะมาตัดมันนะคะทุกคน ดูหน่อกิ่งมันก็เยอะนะอยู่ข้างบนนู่นนะ ตัดมันไว้ก่อน เพราะมันไปคุมต้นไม้อื่น ในสวนของเราเนาะ นี่ค่ะที่กูรูตัดไว้ เอาไปทำค้างอะไรได้หลายอย่าง เอาไปแล้วหลายลำแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เราตัดไว้วันนั้นนะ ตัดได้วันละไม่กี่ต้นเนาะ เพราะมันเหนื่อย อย่างต่ำๆเตี้ยๆนี่กูรูก็จะเอาไปเก็บไว้ทำอะไรไม่รู้ล่ะ นี่นะคะ ทุกคน เรื่อยเนี่ย เรื่อยดีมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้กูรูก็ใช้ข้างเดียวนะ อย่างนี้นะคะ มันจะไม่นานนะคะทุกคน มันจะทำไม่นานมันก็ขาดแล้วนะคะทุกคน แต่มันก็เหนื่อยหน่อย แต่อันข้างบนนี่มันเป็นอันยาวๆ เนาะ กูรูว่าจะเลื่อยกิ่งของมันนะคะ มันไปคาซะแล้วนะคะพี่น้องจ๋า แบบเนี้ยตัดยาก มีแต่เอาค้องหน่อไม้ หน่อไม้กิ่งมันนะลงมาเนี่ยง่ายหน่อย แต่เราเอาไปเลื่อยข้างบนอะ ค้างประจำเลยนะคะพี่น้องจ๋า มันติดเนาะ มันอ่อนด้วยนะคะ มันไม่เหมือนอันนี้นะคะ กูรูคิดว่าจะตัด ตัดเสร็จแล้วก็ดึงไม่ได้นะคะ กูรูคิดว่าตัดให้มันแห้งล่ะ มันแห้งวันข้างหน้าเราก็เอาไปทำค้างถั่วค้างอะไรก็ได้หมดนะ แต่ว่าถ้ามีเวลานะ เราก็จะเอาไปทำเก้าอี้ โต๊ะ โซฟาอะไรเล่นนะ โอ้ย ไม้มันแข็งดีนะคะพี่น้องจ๋า ถ้ามีเวลานะ กูรูก็อยากทำนะคะ แต่ไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวกูรูก็ต้องไปถอนหญ้าถางหญ้าตามในสวนนะคะ ทั่วไป ทางนี้ทางโน้นเต็มไปหมด ฝนตกหญ้าขึ้นเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูจะเลื่อยต้นไผ่ออกก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ